สบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้วันนาลีก็สิมาเฮ็ดมักสลีห่อกาบพี่น้อง มักสลีห่อกาบก็คือมักสลีเฮาเอามาแต่แต่สวนแหละเนาะพี่น้องมา มาปาดปาดแล้วก็สิห่อกาบ ส่วนผสมมีหยังแหน่ก็มี ส่วนประกอบพี่น้องก็มี มีน้ำมันกะทิมะพร้าวอัน หัวกะทิมันเนาะมันมันแล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าพี่น้อง เราสิมาผสมเข้ากันแล้วก็ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำวันนาลีเนาะว่าห่อกาบมักสลีหรือว่าเอิ้นเป็นภาษาไทยก็คือหมากข้าวโพด มันสิเป็นแนวใดแล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งติด นำวันนาลีเนาะวิธีเฮ็ดในการปรุงแต่งหรือว่าผสม ก่อนอื่นก็ตำเนาะพี่น้องตำมักสลีให้มันม่นเพื่อบ่ให้มันเป็นเม็ดเป็นใน ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ตำให้มันนุ่มตำให้มันแตกพี่น้องแล้วเราเอาไปผสมใส่กันกับแป้งมันสิเฮ็ด พี่น้องอันนี้ก็คือส่วนประกอบเนาะของอัน เฮ็ดมักสลีห่อกาบพี่น้องมีหยังแหน่ก็คือวันนาลีก็สิได้อธิบายให้พี่น้องฟังอันนี้ก็คือแป้ง แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าเราผสมไว้แล้วพี่น้องตัวนี้ก็คือใบเตยหอมอันนี้ก็คือน้ำตาลอันนี้ก็คือน้ำกะทิพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้ก็คือใบใบใบข้าวโพดใบสาลีเนาะเราเอามาเตรียมไว้เฮ็ดห่อ เราปรุงข้าวเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาห่อพี่น้องห่อแล้วก็ห่อแล้วก็นำเอาไปนึ่ง เบิ่งนำกันเนาะวันนาลีก็สิให้พี่น้องได้เห็นอันนี้คือมะข้าวโพดที่เราซอยซอยแล้วแล้วก็มาตำให้มันละเอียดเพื่อบ่อยากให้เนื้อมันแข็งเวลา กินมันจั่งนุ่มๆพี่น้อง หลังจากนั้นก็วันนาลีสิเอามาปรุงเนาะพี่น้อง นี่ก็คือแป้งที่เราผสมไว้แล้วใส่หลายๆก็ย้านเพิ่นแข็งโพดพี่น้อง เอาพอดีพอประมาณ นี่คือ น้ำตาล แล้วแต่ผู้มักหวานมักบ่หวาน นี่ก็คือมาใส่น้ำกะทิเนาะ หัวกะทิที่ขุ่นๆที่ว่าเราได้ เอาแต่หัวมันน้ำหัวน้ำกกมัน ก็มาซาวให้เข้ากัน คันมันแล้วเราก็เติมแป้งใส่อีกจักหน่อยก็ได้พี่น้อง เฮ็ดแล้วเราก็มาชิมเบิ่งรสชาติว่า ได้ตามเราต้องการแล้วหรือบ่คันว่าได้ตามเราต้องการแล้วเราก็ สามารถนำมาห่อได้พี่น้อง ห่อแล้วก็นำเอาไปนึ่ง แล้วกินได้พี่น้องเฮาก็มาห่อเอาที่มาเข้าเอาเอาที่เข้า ใบอ่อน เอาใบอ่อนๆพี่น้องเอาใบอ่อนๆห่อ ถ้าใบแก่แล้วก็ห่อยาก นี่คือสลีห่อกาบพี่น้อง แบบนี้เนาะพี่น้อง นี่คือใบ ข้าวโพดที่เราเตรียมไว้ เตรียมไว้แล้วก็มาห่อ ห่อแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้หลายปานใดเนาะเพราะว่าเฮ็ดน้อยเดียวหนึ่งลองลองเบิ่งครั้งครั้งแรกครั้งทำอิฐ แต่ก็สินำเอาไปนึ่งพี่น้องนึ่งสุกออกมาแล้วก็ ก็มีแต่รับประทานได้บัดนี้รสชาติสิเป็นจั่งใดก็นึ่งแล้วแล้วสิกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง หลังจากเรานี่แล้วก็มานึ่ง นึ่งใส่หม้อซึ่งจักหน่อยก็สิได้ชิมแล้วพี่น้องจักหน่อยก็สิได้ชิมแล้ว ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด หลังจากอันนี้แล้วนึ่งแล้วก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง สุกแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิได้ท้าวออกมาให้ ท้าวออกมากินมาลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใด
บาดจักหน่อยบ่น่ะ
เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้สุกแล้วปะให้มันเย็นๆแล้วมันสิกินแข็งๆหน่อยหนึ่งเหนียว
อันงามงามไปแต่เอาใส่บาตรกันถือบ่แน่เป็นหยัง
นั่นแหละยังว่า งามหลายพี่น้องงามหลายเป็นตากินตาทาน
มันเป็นตาเอา อันใดงามงามจั่งซี้เรียกไว้ใส่
พี่น้องแล้วแล้วบัดนี้ หลังจากแล้วแล้วเย็นแล้วนะพี่น้องวันนาลีก็สิมา มารับประทานหรือว่ามากินให้พี่น้อง ได้กินนำกันเด้อห่อกามักสลี มักสลีมาข้าวโพดเด้อพี่น้อง มันก็ยังบ่บ่ทันได้ติดคักปานใดเพราะว่ามันหักแล้วเนาะเราก็ เย็นหน่อยหนึ่งก็เลยเอามากิน <laughs> พี่น้องเอ้ย รสชาติก็ดีอยู่แต่ว่ามันมันยังขาดแป้งมันพี่น้อง มันเลยเฮ็ดให้ติดใบตอง แซ่บ นี่คือเป็นมะข้าวโพดห่อกาบ เอาใบมันเอากาบมันมาห่อ แซ่บหวานมัน เอาตามเฮามักเฮาเฮามักแบบใดมักหวานมักมันก็ ก็ปรุงเอาเนาะพี่น้อง ห่อกาบสาลี บ้านวันนาลีเอิ้นห่อกาบสาลีทางนี้ก็ห่อ กาบข้าวโพด เอาก็นั่นก็ จบเท่านี้นะพี่น้องรายการต่างๆวันนาลีก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อ
อัน
ฝากให้พี่น้อง
ไว้กินต้มต้มเปียก
ขอบมุกขอบใจนำพี่น้องเด้อถ้าว่าผู้ใดมีเวลาว่างๆปลูกข้าวโพดก็เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องโอ๊ย <laughs> อันนี้ยายยายว่าบ่เคยกินก็เลยว่ามาเฮ็ดสู่ยายกินลองเบิ่งพี่น้องก็อยากพิสูจน์แหน่น้อยหนึ่งเนาะวันนาลีก็บ่เคยเฮ็ด มีแต่อั่นซุมน้องนุ่งและซุมน้าสาวเพิ่นเฮ็ดให้กินเรื่อยๆเคยกินแต่ว่าเฮ็ดนั่นก็หาก็มาเรียนเฮ็ดมื้อนี้แล้วก็แซ่บอยู่พี่น้อง เทื่อหน้าแฮ่งสิยอดเยี่ยมเพราะว่าเราข้าวโพดเราปลูกเอง แล้วก็มันหลายแหน่ก็มามาเฮ็ดแบบมัน มาเฮ็ดกินแบบหลายแบบอ่ะพี่น้อง ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อขอบมกขอบใจหลายๆบัดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามให้วันนาลีแหน่เด้อบัดนี้ก็สิจบคลิป ลงเท่านี้ซะก่อนพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย